อย่าเพิ่งปฏิเสธสิ่งที่คุณยังไม่รู้จักดีพอ เพราะมันอาจเป็นสิ่งที่คุณเฝ้ารอมาทั้งชีวิต
และณโอกาสนี้ขอเชิญท่านพบกับ Senior Director คุณธันนิชาชำนาญป่าค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านดัง ๆ เลยค่ะ
ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ นอกจากไม่ได้ลงมือทำดิฉันธันนิชาชำนาญป่า สวัสดีทุกคนค่ะ ชีวิตของนิดนะคะ ก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะ ต้องผ่านเรื่องราวต่างๆ อย่างมากมาย จากนักวิทยาศาสตร์กลายมาเป็นเกษตรกร จากเกษตรกรกลายมาเป็นวิทยากร จากวิทยากรกลายมาเป็นแม่ค้า และจากแม่ค้าค่ะ กลายมาเป็นนักธุรกิจที่ A4S ค่ะ ซึ่งนิดเองนะคะก็เป็นครอบครัวเกษตรกรค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็มีอาชีพทำไร่ทำนาค่ะ ค่ะ และนิดก็มีพี่น้องทั้งหมด 4 คนด้วยกันนะคะ และนิดเองก็เป็นลูกคนสุดท้องค่ะ ซึ่งฐานะทางบ้านนะคะ ก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรค่ะ ตอนเด็กๆนะคะ นิดก็เลยกู้เงินเรียนกยศค่ะ ตั้งแต่ม.4 จนถึงปริญญาตรีเลยค่ะ ค่ะ และด้วยความที่นิดเองนะคะ เรียนด้วยนะคะทำงานไปด้วย ก็เลยจบปริญญาตรีนะคะ ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงคณะวิทยาศาสตร์ สาขาชีววิทยาค่ะ ด้วย 3 ปีครึ่งค่ะ ค่ะแล้วเมื่อนิดจบตรีแล้วก็มีโอกาสเข้าทำงานที่สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติค่ะ หรือสวทชนะคะ ก็ทำงานที่นี่ได้ 3 ปีค่ะ ก็ได้ลาออกมานะคะ ศึกษาต่อปริญญาโทค่ะ ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะคะ คณะวิทยาศาสตร์สาขาจุลชีววิทยาค่ะ และนะคะด้วยความที่นิดเองนะคะ เป็นเด็กจากต่างสถาบันค่ะ คือจบตรีที่รามนะคะ แล้วก็มาต่อโทที่ม.เกษตรค่ะ ก็เลยโดนวิชาปรับพื้นฐานนะคะ ปริญญาตรีไปถึง 4 ตัวด้วยกันนะคะ ก็เลยทำให้นิดนะคะ ต้องเรียนทั้งเนื้อหาป.ตรี ป.โท และก็ต้องทำแลบไปด้วยค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่านิดได้รับความเมตตาจากอาจารย์ที่ปรึกษาค่ะ ให้ทุนมาถึง 2 ทุนด้วยกันค่ะ ค่ะ ซึ่งทุนแรกนะคะ ก็จะเป็นทุนแลกเปลี่ยนค่ะ ไปทำแลบที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ระยะเวลา 1 เดือนค่ะ ส่วนทุนที่2นะคะ ก็จะเป็นทุนเรียนฟรีค่ะ วงเงิน 200,000 บาทค่ะ แต่นะคะ มีเงื่อนไขของทุนค่ะ คือต้องจบนะคะ ด้วยการตีพิมพ์วารสารแบบนานาชาติเท่านั้นนะคะ ซึ่งการที่นิดไปเอาเล่าที่ญี่ปุ่นก็คือไม่ถูกนับด้วยนะคะ และที่ม.เกษตรนะคะทำให้นิดนะคะ เป็นคนที่ขยันอดทนค่ะ เพราะดูจากห้องแลบนะคะ จะเห็นว่านิดนะคะ ถึงขนาดกางเต็นท์นอนในห้องแลบกันเลยทีเดียวนะคะทำแลบหามรุ่งหามค่ำกันเลยนะคะ และที่ม.เกษตรนะคะ ก็ ทำให้นิดบอกกับตัวเองเสมอค่ะว่า ไม่มีอะไรที่นิดทำไม่ได้ นอกจากไม่ได้ลงมือทำค่ะ ค่ะแล้วเมื่อนิดจบแล้วนะคะ นิดก็ได้มีโอกาสทำงานวงการวิทยาศาสตร์นะคะ อยู่หลายที่ด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการนะคะ งานค่ายนะคะ งานห้องทดลองนะคะ หรือแม้กระทั่งครูค่ะ และล่าสุดค่ะ นิดก็ได้ทำงานนะคะ เป็นนักวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์ที่ใช้ในการเกษตรค่ะ ก็ทำมาได้ ปีนะคะ ก็เกิดจุดเปลี่ยนของชีวิตค่ะ คุณแม่นิดนะคะ เข้าโรงพยาบาลฉุกเฉินค่ะ ตามองไม่เห็นทั้งสองข้าง เพราะว่าตอนนั้นนะคะ คุณแม่ได้หยอดตาผิดค่ะ ก็เลยทำให้ตามองไม่เห็น นิดเองนะคะ ก็ไม่มีกระจิตกระใจจะทำงานค่ะ ก็เลยบอกเจ้านายค่ะว่าขอลาออกนะคะ แล้วก็กลับมาอยู่บ้านค่ะ ดูแลแม่จนกระทั่งหายดีนะคะ ตากลับมามองเห็นเป็นปกติอีกครั้งค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อนิด กลับมาอยู่บ้านนะคะ ก็เจออะไรอีกมากมายที่เป็นบททดสอบชีวิตนะคะ เพราะว่านิดนะคะ เลือกที่จะเป็นเกษตรกรค่ะ เพราะว่านิดเองนะคะทำงานประจำมาก็หลายปีแล้วนะคะ รู้สึกว่างานประจำที่ทำอยู่นะคะ ก็ไม่ได้ตอบโจทย์ตัวเองเลยนะคะ เงินก็ไม่ได้มากนะคะ ที่สำคัญ เครียดมากๆเลยด้วยค่ะ ค่ะนี่ก็เลยตัดสินใจนะคะว่าจะทำเกษตรด้วยตัวเองคนเดียวค่ะ เพราะว่าทางบ้านไม่เห็นด้วยนะคะ ก็เหมือนพ่อแม่ทั่วๆไปเนี่ยแหละค่ะ ที่อยากให้ลูกเรียนสูงๆ จบขึ้นมาก็จะได้เป็นเจ้าคนนายคนค่ะ แต่อย่างที่นิดบอกค่ะ ตั้งแต่นิดจบโทมา นิดบอกตัวเองเสมอค่ะว่า ไม่มีอะไรที่นิดทำไม่ได้ นอกจากไม่ได้ลงมือทำค่ะ ค่ะแล้วนิดทำเกษตรด้วยตัวเองคนเดียวนะคะ แล้วก็ทำตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำเลยนะคะ ด้วยวงเงินที่มีเพียงแค่ 40,000 บาทนะคะ สร้างตัวตนให้ความรู้กับเกษตรกรไปด้วยนะคะ ก็เลยมีโอกาสไปบรรยายหลาย ๆ ที่ด้วยกันนะคะ ก็บรรยายเรื่องการจัดการโรคพืชและแมลงศัตรูพืชโดยชีววิธีค่ะ โดยใช้พืชสัตว์หรือจุลินทรีย์ในการดูแลเกษตรทั้งหมดค่ะ นิดเองนะคะเป็นเกษตรกรนะคะ แล้วก็เป็นวิทยากรด้วยสร้างตัวตนค่ะ คนก็เลยถามหานะคะในสิ่งที่นิดใช้ค่ะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการขายของออนไลน์นะคะ ก็จะไม่มีหน้าร้านนะคะ ก็ค่อยๆพัฒนาสะสมเล็กผสมน้อยนะคะ จนกระทั่งมีหน้าร้านเกิดขึ้นค่ะ และนะคะเมื่อปี 63 ค่ะ ก็เกิดจุดเปลี่ยนของชีวิตอีกครั้งนะคะ เมื่อพบว่าตัวเองค่ะ มีเนื้องอก ขนาดประมาณ 10 เซนค่ะ คุณหมอบอกว่า ต้องผ่าตัด ค่ะดิก็เลยตัดสินใจค่ะผ่าตัดเนาะแล้วเมื่อผ่าตัดค่ะ ก็ หมอบอกว่าให้หยุดทำเกษตรนะอย่างน้อย 1 ปีนะคะ เพราะว่าจะกระทบกับภายในค่ะ และตอนนั้นก็เป็นช่วงโควิดพอดีค่ะ นี่ก็เลยหาของมาขายเพิ่มค่ะ ก็เลยไปเจอเพจของพี่สุรวัตรค่ะ ที่ขาย 4T อยู่ค่ะ แต่ก่อนนะคะ นิดก็จะขายแค่ชีวภัณฑ์ที่ควบคุมโรคกับควบคุมแมลงนะคะ แต่ยังไม่เจอตัวที่เป็นสารอินทรีย์แบบ 100% นะคะ ก็ไปเจอจากเพจพี่สุรวัตรเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยขอสมัครเป็นตัวแทนค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของบริษัท A4S นะคะ แต่ก่อนที่จะไปถึงนะคะ วิธีการนิดขอพูดถึงผลลัพธ์ที่ได้จาก A4S กันก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือผลลัพธ์ที่ได้จากบริษัท A4S ค่ะหนึ่งเลยนะคะ ก็ช่วยปลดหนี้นะคะ จากการกู้ยืมเงินกยศได้เร็วกว่ากำหนดค่ะ ค่ะสองก็คือได้ใช้ชีวิตอิสระค่ะ ในแบบที่ตัวเองต้องการ ตื่นตอนไหนก็ได้ ไม่ต้องรอวันจันทร์หรือรอวันศุกร์อีกแล้วนะคะ แล้วก็ทำงานที่ไหนก็ได้ที่เที่ยวที่กินที่ทำงานที่เดียวกันค่ะ ค่ะ แล้ว3นะคะก็ได้ท่องเที่ยวฟรีกับบริษัท A4S ค่ะ ซึ่งนิดก็เข้ามาตอนช่วงโควิดพอดีนะคะ ก็เลยได้เที่ยวในไทยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทริปหัวหินค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นทริปกาญจนบุรีค่ะ อันนี้เป็นทริปเมริเดียนเชียงรายนะคะ และล่าสุดค่ะ นิดก็สามารถพิชิตทริปไปซาปาประเทศเวียดนามได้สำเร็จค่ะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ นิดก็ยังได้กลับมาอยู่บ้านค่ะ ดูแลคุณพ่อคุณแม่ยามแก่เฒ่าอีกด้วย และก็ยังมีเงินเดือนนะคะ เหมือนกับตอนทำงานประจำค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะ นิดมีรายได้ค่อนข้างมั่นคงแล้วค่ะ เมื่อก่อนนิดทำงานประจำมีรายได้หลักหมื่น ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ได้แค่หลักพัน ตอนนี้นิดแตะ6หลักได้แล้วค่ะ ก็เลยสามารถนะคะ ให้พ่อแม่ได้มากขึ้นค่ะ และเป็นช่วงวันเกิดตัวเองพอดีนะคะ นิดก็เลยทำคลิปเซอร์ไพรส์ให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ อันนี้หนูได้มาก็คือเอาเลขที่วัด ทั้งสองใบเลย อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าพ่อแม่จะได้เลขอะไรลุ้นกันนะคะแม่กับพ่อจ้ะให้พ่อแม่เลือกคนละกล่อง
ถูก ถูก ถูกรางวัลที่หนึ่งได้จองกฐิน
จ้ะ เลือกคนละกล่องเลยจ้ะ
เอออ่ะขอ ลูกมีแต่ความสุขความเจริญเดียวนึกอะไร
สาธุ
ไม่มีโรคไม่ภัยร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาว
ต้องความมุ่งมั่นปรารถนา
สาธุ
เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
จ้ะ อ่ะพ่อกับแม่เปิดดูดิว่าได้เลขอะไรกันบ้าง อ่ะคนละอันนี้เลยใช่ไหมไม่ต้องจำ
แล้วมันตรงอย่างนี้
<laughs> ดูดิดูดิ
นั่นแหละเปิดยังไง
อ่ะเปิดตรงนี้อ่ะเปิดทีละคนก็ได้เปิดทีละคนหรือเปิดพร้อมกันอันนี้เปิดตรงนี้ นี่เปิดอย่างนี้พ่อ อ่ะลองดูดิ ได้เลขอะไร
ขยายได้19
ไหน หมดอย่างหมดอย่าง
1 0 4 3
ไง
<laughs> มีงล้างอีก โอ้ โอ้เยอะ
โอ้ย ให้ใหญ่จังนะลูก
อืม
ลูกเฮงๆรวยๆนะลูก
เฮ้ย
ไหนแม่ใหญ่เปิดดูซิ เออได้กี่ใบ
เฮ้ยยังอยู่อีก
ยังอยู่อีก
เฮ้ย
โอ
ยังอยู่อีก้
ยป้าลูกขอให้ลูกรวยยิ่งๆขึ้น
โอ้ไล่ฉันเฮ้ย
ลูกรวยรวยรวย
โอ้ยไล่ฉัน
เอ้ยไล่ฉัน
ขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเถอะลูก เงิน ขอให้มีเงินแสนเงินล้านตลอดไปเถอะ
กี่ใบอ่ะ สาธุ เดี๋ยวนี้ได้กี่ใบ
นับดิทำถูกเปล่า
กี่ใบอ่ะ โอ้ยอันนั้นเงินล้าน
1 2 3 4 5
ก็6 ล้าน
7 8 9 10 สาธุขอลูกโชคดีจะดูเฮงๆรวยๆลูก
สาธุ ขอบทุกคนค่ะ
ถ้าสำเร็จลูกเจอสิ่งที่ดีนะคิดสิ่งใดสมใจ
จ้า
อ่ะ
อุ้ยจ้า
ขอให้เงินไหลมา
ทิ้งส่งเลย
หมื่นเท่าพันเท่าเดี๋ยว
เฮ้ยดีใจด้วยกอดด้วย
เออ เออ
กอดด้วยเย้เย้เย้
ค่ะ แล้ววันนี้ดีใจมากๆเลยค่ะที่พี่สาวนะคะกับหลานมาด้วยค่ะวันนี้ ค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะนิดก็ยังได้ช่วยให้เกษตรกรนะคะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยค่ะอย่างเคสนี้นะคะเจอปัญหาโดนยาฆ่าหญ้าค่ะชาวบ้านบอกว่าไถทิ้งเถอะไม่ได้ฝากหรอกนะคะแต่โชคดีค่ะเขามาเจอนิดก่อนนะคะมาปรึกษาก็เลยช่วยแก้ปัญหาไว้ได้ทันค่ะได้ผลลัพธ์ที่ปกตินะคะแล้วก็ไม่ต้องไถทิ้งเลยค่ะและล่าสุดนะคะ มีข่าวดีเขาโทรมาบอกว่าได้ไร่ละ 4.5 ตันต่อไร่แล้วค่ะ ค่ะและนอกจากนี้ก็ยังช่วยให้ได้รับข้าวล้นนาด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นมันสำปะหลังค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีลูกค้าออนไลน์ค่ะวิดีโอคอลมาด้วยความตื่นเต้นดีใจนะคะดูจากรอยยิ้มนะคะก็มีความสุขแล้วใช่ไหมคะมาถึงตอนนี้แล้วค่ะทุกท่านคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่านิดทำยังไงที่เกริ่นไปนะคะก็คือนิดแค่อยากได้ของมาขายนะคะก็เลยทักไปหาเพจพี่สุรวัตรค่ะซึ่งตอนนั้นก็ขายอย่างเดียวค่ะไม่ได้สนใจทำธุรกิจเลยเพราะว่านิดเองรู้จักพี่วัด ผ่านจากเพจค่ะก็เลยทำให้แบบกลัวและอีกอย่างนิดยังรู้จักแบบไม่รู้จริงในธุรกิจเครือข่ายปฏิเสธไปเลยค่ะ1 ปีนะคะแต่โชคดีค่ะต้องขอชื่นชมพี่วัดกับพี่กรณ์นะคะที่สามารถดึงทีมงานของนิดนะคะมาเรียนรู้ได้สำเร็จค่ะนิดเองน่ะอีโก้คิดว่าตัวเองอะเรียนรู้เยอะแล้วคงสอนเหมือนเดิมนี่แหละก็เลยไม่ได้สนใจเรื่องการเรียนเลยค่ะสนใจแค่ที่จะเอาไปขายอย่างเดียวแต่ไม่สนใจทำธุรกิจเลยเพราะว่ากลัวโดนหลอกแต่ทีนี้ทีมงานของนิดเขาไปเรียนรู้ใน Millionaire School รุ่นที่2พอเรียนเสร็จก็มาเล่าให้นิดฟังนิดก็เลยรู้สึกแบบ คือด้วยความที่เราเชื่อมั่นในลูกค้าเรามากกว่าเราก็เลยเปิดใจเอาตัวเองไปเรียนรู้ค่ะพอเรียนรู้ก็เลยเปิดแนวคิดของตัวเองมองว่าทำไมเราต้องขายคนเดียวแทนที่จะขายอุปโภคบริโภคแต่เรากลับขายเกษตรแทนแต่ที่สำคัญค่ะบริษัท A4S ไม่ได้มีแค่เกษตรนะคะมีสินค้าอื่นๆให้เราได้ขายกันด้วยค่ะนิดไม่ได้ขายเกษตรอย่างเดียวค่ะเห็นไหมคะมีทั้งตัวไอนะคะมีคอลแม็กกันแดดด้วยนะคะแล้วเมื่อนิดนะคะส่งต่อความคิดแนวคิดให้กับทีมงานก็พาทีมงานเข้ามาเรียน Millionaire School มากขึ้นก็เลยได้รับเข็มนะคะ Leader Mentor แล้วก็ Beyond Leader Mentor ค่ะ และเมื่อเข้ามาเรียน Millionaire School เลือด A4S 100% แล้วค่ะเชื่อมั่นในบริษัทเชื่อมั่นในท่านประธานเชื่อมั่นในสินค้าเชื่อมั่นในทีมงานค่ะตั้งแต่นั้นมานะคะท่านประธานออกหลักสูตรอะไรนิดเข้าเรียนหมดค่ะและอันนี้ก็ไปเรียนอบรมนะคะวิทยากรมืออาชีพนะคะนิดก็ได้มา2รางวัลด้วยค่ะ และหลักสูตรนี้ค่ะสำคัญมากเลยท่านประธานนะคะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นท่านนี้ก็ qualify มา6 เดือนแล้วค่ะส่วนอันนี้นะคะครบรอบ7 ปีร้อยรถในฝันร้อยตำนานความสำเร็จ ขอบอกท่านประธานเลยค่ะว่า หนึ่งในนั้นต้องเป็นของนิดอย่างแน่นอนค่ะ ปัจจุบันนะคะนิดไม่มีรถค่ะอยู่ต่างจังหวัดด้วยนะคะนิดเดินทางนะคะจากกาญจนบุรีนะคะมากรุงเทพเข้ามาบริษัทค่ะใช้เวลาถึง5 ชั่วโมงค่ะ แต่เมื่อนิดเปิดแล้ว อะไรก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับนิดอีกแล้วค่ะนิดก็เอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้นะคะแล้วก็ส่งต่อให้ทีมงานนะคะ ก็ไปช่วยทีมงานนะคะขยายตลาด 4T อีกหลายจังหวัดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะนี่ก็มีทีมงานกระจายตัวอยู่ 20 กว่าจังหวัดค่ะแล้วก็ 4 ประเทศด้วยกันค่ะ อันนี้ก็บรรยายผ่านซูมด้วยนะคะก็ยังได้ทีมงานที่พิษณุโลกมาด้วย ค่ะ ก็จะเห็นว่ามีพี่กรณ์พี่วัดนะคะ ไปกับนิดนะคะ เกือบทุกที่ แล้วก็จะมีอาจารย์ณัฐพงศ์นะคะ ไปช่วยบรรยายด้วยค่ะ ตอนที่เปิดสาขาที่สปป.ลาวนี้ก็ได้ไปด้วยเช่นกันค่ะ อันนี้ก็เป็นทีมงานกัมพูชาพม่าค่ะ ค่ะ แล้วก็วันที่ 28 กุมภานะคะ นิดก็สามารถขึ้นตำแหน่ง Director ได้สำเร็จค่ะ แล้วก็เมื่องานฮีโร่ที่ผ่านมานิดก็พาทีมงานมา 2 คันรถตู้ค่ะ และอันนี้ก็เป็นผลลัพธ์จากงานฮีโร่ค่ะ และภาพนี้นะคะเป็นภาพความประทับใจของนิดเลยค่ะ จะเห็นว่างานเครือข่ายนะคะ ไม่มีพรมแดนเลยค่ะ พี่ต่างทีมนะคะ ก็ยังให้ความรักความเอ็นดูกับนิดนะคะ นี่รู้สึก มีความสุขมากๆนะคะ ที่อยู่ที่นี่ค่ะ ค่ะ แล้วเมื่องานฮีโร่ที่ผ่านมาก็ได้โปรโมทเรื่องแคมป์ซึ่งนิดเองเฝ้ารอมานานแล้วค่ะ ว่าอยากจะเรียนแคมป์ตั้งแต่ตอนเรียน Millionaire School แล้วค่ะ เพราะว่ามีคนมาแชร์ประสบการณ์ใช่ไหมคะเขาก็บอกว่า ประสบความสำเร็จจากงานแคมป์นิดก็เฝ้าถามพี่กรณ์พี่วัดค่ะ พี่เมื่อไหร่แคมป์จะเปิดสักที พอแคมป์เปิดนะคะ นิดรีบซื้อก่อนเลยค่ะ ไม่รอ upline บอกเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะก็ส่งต่อนะคะ แล้วก็พาทีมงานเข้ามาเรียนแคมป์ด้วย และนิดก็เรียนครั้งแรกเช่นกันนะคะ และเราเรียนทางลัดกับคนที่สำเร็จ ก็ทำให้นิดนะคะสำเร็จได้เร็วขึ้นค่ะ เดือนถัดมานะคะ นิดก็สามารถขึ้นตำแหน่ง Senior Director ได้สำเร็จค่ะ และสุดท้ายนี้ค่ะ นิดอยากฝากคำคมไว้ว่า อย่าเพิ่งปฏิเสธสิ่งที่คุณยังไม่รู้จักดีพอ เพราะมันอาจเป็นสิ่งที่คุณเฝ้ารอมาทั้งชีวิต ดิฉันธนิชาชำนาญป่า I am A4S 1,000,000%ค่ะ
ไม่มีนกตัวไหนบินแล้วไม่พักเหนื่อยแม้จะมีเรี่ยวแรงเท่าไรก็ตาม ต่างหกล้มคลุกคลาน ก่อนถึงฝัน คงจะมีสักวันที่เป็นของเรา